ขุดอีกค่ะ โพสต์ดิวอริสราปีที่แล้วเนี่ยยังเที่ยวต่างประเทศฉ่ำๆใช้ชีวิตหรูหราสุดอู้ฟู่ช่วงเวลาเดียวกันกับที่ต้องใช้หนี้ค่ะ ดิวอริสรานะคะดาราสาวที่มีชีวิตสุดลักชัวรี่ที่ใครหลายคนอิจฉาอยากจะมีชีวิตที่หรูหราเหมือนกับสาวดิวก่อนชีวิตเธอเนี่ยจะเจอกับมรสุมลูกใหญ่แบบสุดๆเมื่อมีคนออกมาแฉค่ะ ซึ่งหากไล่เรียงจากไทม์ไลน์เมื่อช่วงปีที่แล้วก่อนเกิดเรื่องนะคะดิวเนี่ยยังคงใช้ชีวิตปกติอัปเดตชีวิตลงในโซเชียลค่ะจากนั้นเนี่ยก็มีเพจดังออกมาแฉว่าดาราสาวยืมเงินไปปล่อยกู้และถูกทวงเงินเกือบเก้าล้านก็บอกว่ารอเงินจากแปดแปดออกจะคืนให้พร้อมอ้างว่านักการเมืองคนดังเป็นคนยืมเพื่อให้ผู้เสียหายเกรงใจซึ่งจริงๆนักการเมืองคนดังกล่าวไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ในเพจนะคะยังบอกอีกว่าเรื่องนี้มีผู้เสียหายหลายรายยอดรวมกว่ายี่สิบล้านบาท หลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยหลายคนโยงว่าเป็นนักแสดงสาวดิวอริสราค่ะ หลังจากนั้นนะคะดิวอริสราเนี่ยก็เก็บตัวเงียบไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวหรือตอบโต้ในเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางโซเชียลเลยล่ะค่ะ และก็เป็นเรื่องอีกครั้งนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะเมื่อเมวาสนาออกมาโพสต์ตามหาทรัพย์สินแบรนด์เนมที่ถูกดาราสาวยืมไปหลังรู้ว่าของเหล่านั้นถูกนำไปขายตามร้านต่างๆแล้วค่ะ จากนั้นในวันที่สิบเก้ามีนาคมนะคะทางด้านซุงยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าถูกผู้หญิงท้องคนหนึ่งยืมเงินไปพร้อมจ่ายดอกเบี้ยตามกฎหมายหลังจากผ่านไปหกเดือนมีคนแจ้งให้ตนเตรียมตัวไปให้ปากคำตำรวจและกล่าวหาว่าตนเป็นจุดเริ่มต้นของคดีนี้ซึ่งทำให้งงมากและทางด้านของเมวาสนาในวันเดียวกันนะคะก็ไปออกรายการโหนกระแสบอกว่าที่ให้ดาราสาวยืมทรัพย์สินไปเพราะความไว้ใจและก็ความเชื่อใจ ซึ่งในรายการนะคะดิวอริสราเนี่ยก็ได้โฟนอินเข้ามาในรายการและเปิดใจครั้งแรกทั้งน้ำตาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะโกงเมพร้อมกล้าสาบานว่าไม่คิดจะโกงอย่างแน่นอนดิวเนี่ยก็ยอมรับผิดและขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและก็จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างและชดใช้ให้กับเม ดิวเผยสาเหตุที่ต้องยืมเงินคนอื่นมากมายขนาดนี้เพราะธุรกิจที่ทำไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เงินและบวกกับการใช้ชีวิตที่หรูหราใช้จ่ายเงินจนเกินตัวทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยค่ะด้านซุงสตาร์วินนะคะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยก็ได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านทางรายการโหนกระแสด้วยโดยบางช่วงบางตอนนะคะซุงเล่าว่ากำหนดใช้เงินคือ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่แล้วค่ะแต่ดิวเนี่ยก็โทรมาร้องไห้กับพี่แทมและขอเลื่อนออกเป็นวันที่สามสิงหาคมแต่ถึงเวลาก็ยังไม่จ่ายคืนตอนนั้นซุงต้องใช้เงินเพราะว่าซุงทำธุรกิจกับเพื่อนถึงเวลาที่จะเอาเงินไปวางรวมกันแล้วสุดท้ายซุงเลยต้องเล่าให้แฟนกับเพื่อนๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมรับปากว่าวันที่หกสิงหาคมจะให้เงินหกสิงหาคมนะคะดิวก็ยังเงียบตนเนี่ยไม่ไว้ใจแล้วเลยให้พี่แทมสร้างกลุ่มไลน์ที่มีดิวซุงและแทมโดยตั้งใจว่านับจากนั้นจะคุยผ่านแชททั้งหมดเพื่อให้มีหลักฐานสุดท้ายดิวก็ทยอยโอนเงินมาใช้คืนทีละก้อนจนได้เงินต้นครบในวันที่เจ็ดสิงหาคมค่ะ ซึ่งหากไล่เรียงจากไทม์ไลน์ดังกล่าวแล้วนั้นก็พบว่าช่วงเวลาที่ดิวต้องใช้หนี้ซุงกับแทมนั้นคือช่วงเวลาเดียวกับที่ดิวกำลังท้องน้องคนที่สองและเดินทางเที่ยวแบบฉ่ำๆโดยเพจเจ๊หว่างค้าขานะคะขุดโพสต์และรูปดิวอย่างหนักหน่วงเลยค่ะบอกว่าย้อนกลับไปดูใน ไอ จี ของชีดิวช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วดิวอริสราและสามีเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศใช้ชีวิตแบบรวยๆหรูหราอู้ฟู่ตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีปัญหาต้องเคลียร์หนี้สินให้กับทางซุงสตาร์วินและคุณแทมงานนี้นะคะบอกเลยว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตเมื่อเห็นดังนั้นค่ะก็ใส่กันยับๆเลยว่ายืมเงินชาวบ้านไปใช้ชีวิตหรูพอเขาทวงเงินก็ต้องไปหลอกยืมเงินคนต่อไปเรื่อยๆงี้เหรอใช้ชีวิตแบบนี้แย่นะทำเพื่ออะไร นึกถึงตอนจบบ้างไหมดิวเอ้ยอาอย่าลูกบวชไปอยู่สูงขนาดนั้นจะลงมาเหยียบดินยังไงก่อนมีใครบ้างไม่รู้จักทีนี้เนี่ยดังกว่าตอนเป็นดาราอีกบางคนก็ถามว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้นอกจากติดตารางงานการไม่ทำเอาเงินทรัพย์สินคนอื่นมาใช้ชีวิตหรูหราคนแบบนี้คิดหรอจะรับจ้างเพื่อแลกค่าแรงอันน้อยนิดเพราะเคยใช้เงินมีเงินเป็นล้านล้านกินของหรูๆคนแบบนี้จมไม่ลงอย่าไปเปรียบเทียบกับคุณเชนเลยอันนี้เขามีหนี้จากเรื่องธุรกิจแต่เขาก็ไลฟ์ขายของจนทุกวันนี้จะปลดหนี้หมดต่างกับอีกคนทำงานอะไรรายได้จะมาจากไหนทำเอาหลายๆคนนะคะก็ผิดหวังกับเธอสุดๆเพราะก็ไม่คิดว่าเบื้องหน้าอันสวยหรูแต่ฉากหลังกลายเป็นว่าเป็นหนี้มหาศาลค่ะ